ของหลิวสบายๆค่ะ
ตอนนี้เป็นไงขณะนี้สบาย
มันสบายๆค่ะ
รู้ตัวเต็มที่ยัง
ไม่เต็มที่ค่ะ
ไปกดไว้นะ มันคือการหัดรู้สภาวะนั่นแหละนะ ถ้าเราเห็นสภาวะตรงตามความเป็นจริงก็ใช้ได้เราเห็นถูกตัวก็ใช้ได้ เพราะในแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยมีสภาวะธรรมเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่มันมีตัวหลักมีตัวเอกที่บงการพฤติกรรมของเรา งั้นถ้าเรารู้ก็รู้ไอ้ตัวหัวโจกมันแต่ละขณะแต่ละขณะจะมีหัวโจกของมัน หัวโจกนี้ถ้าแบบอภิธรรมเขาจะเรียกว่าอธิปดีปัจจัยอธิปติปัจจัย ตัวซึ่งมันมีกำลังครอบงำตัวอื่นนะ งั้นเราหัดรู้ถ้าเรารู้ตรงรู้ถูกนะ แล้วรู้ด้วยใจที่เป็นกลางเนี่ยใจเราจะพัฒนาไป ถ้าเรารู้ผิดตัวก็ใช้ไม่ได้ เช่นเห็นความโกรธเกิดขึ้น ขณะนั้นจิตเกลียดความโกรธไม่เห็นว่าจิตกำลังเกลียดความโกรธเห็นแต่ความโกรธนี่ดูผิดตัวแล้ว นะไม่ได้ดูตัวหลักที่กำลังบงการพฤติกรรมใจเรา นะคือความเกลียดไอ้ความโกรธตัวแรก นะความเกลียดนั่นแหละ ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเนี่ยตัวนี้มีกำลังกล้านะ เราไปดูตัวเก่าซึ่งเป็นอดีตไปแล้ว นี่ดูผิดตัว หรือดูแล้วใจไม่ตั้งมั่นดูแล้วไปเพ่งใส่มันเช่น พอเห็นความโกรธนะก็ไปจ้องมันด้วยความเกลียดชังนะจ้องจ้องจ้องให้ถลำลงไปรู้นะ ก็ใช้ไม่ได้ รู้แล้วไม่เป็นกลางก็ใช้ไม่ได้นะ งั้นพวกเราที่มาหัดเนี่ยหัดรู้สภาวะนะด้วยจิตที่เป็นกลาง รู้สภาวะถูกตัวตัวที่กำลังมีบทบาทสำคัญในปัจจุบัน นะแต่ละคนก็ต้องฝึกอย่างนี้แหละที่หลวงพ่อคอยถามคอยอะไรนี่ก็เพื่อจะดูว่า พวกเราดูถูกตัวไหมหลายคนดูผิดตัวนะ เลยต้องถามว่าจิตขณะนี้เป็นยังไง อยากรู้ว่ารู้ไหมนะ ถ้ารู้ถูกต้องว่าจิตขณะนี้เป็นยังไงดีหรือไม่ดีเนี่ยหลวงพ่อไม่ว่าสักคำ ใช้ได้ทั้งนั้นแหละ